ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ อาจารย์ใหญ่จะมาแนะนำกิจกรรมการตักบาตรนะคะ การตักบาตร เป็นพิธีกรรมนะคะที่เราทำในตอนเช้านะคะเป็นพิธีทางศาสนาพุทธนะคะ อุปกรณ์ที่จะแนะนำนะคะอันนี้ก็คือบาตรนะคะ เป็นบาตรสำหรับ พระนะคะใช้ในตอนเช้าที่จะมารับอาหาร จาก ที่บ้านนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะใส่บาตรได้นะคะ ต่อไปนะคะสิ่งที่เราจะต้องเตรียมในการใส่บาตรตอนเช้าหรือตักบาตรตอนเช้านะคะ ที่ควรจะมีนะคะอันแรกก็คือข้าวข้าวนะคะข้าว ข้าวหุงสุกนะคะ หรือถ้าเป็นตักบาตรแห้งเราก็จะใช้เป็นข้าวสารก็ได้นะคะแต่ถ้าตักบาตรอาหารสดเราก็จะเป็นข้าวสวย หรืออาจจะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ แล้วอันนี้ก็กับข้าวนะคะกับข้าว เด็กๆมีกับอะไรก็ได้จะไข่เจียวไข่ตุ๋นแกงจืด แกงส้มอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ แล้วก็ มี น้ำโทษมีแอปเปิ้ลเป็นผลไม้นะคะผลไม้ ต่างๆนะคะสามารถใส่ได้หรือจะเป็นขนมหวานนะคะ อ่าอันนี้ก็คือน้ำนะคะ น้ำจะเป็นน้ำเปล่าน้ำ อ่าน้ำหวานก็ได้นะคะ แล้วสิ่งที่ ควรจะมีนะคะก็คือดอกไม้วันนี้อาจารย์ใหญ่ก็จัดเป็นพวงมาลัยนะคะวันก่อนเราร้อยพวงมาลัยแล้วเราก็มาใช้ประโยชน์นะคะ ดอกไม้ก็ ให้ความสวยงามนะคะ อ่า สิ่งเหล่านี้นะคะเวลาเราจะใส่บาตรเราก็คือเอาทุกอย่างนะคะ ใส่ลงไปในบาตร ใส่ทีละชิ้นนะคะทีละอย่างนะคะเพราะบาตรพระก็จะมีจำกัดเมื่อเราใส่ไปแล้ว พระรับแล้วท่านก็ อาจจะเอาใส่ย่ามนะคะหรือให้เด็กวัด ที่ถือปิ่นโตเดินข้างๆรับไปนะคะ คุณครูจะ สาธิตการใส่บาตรนะคะ อ่าเมื่อพระเดินมาถึงนะคะท่านก็จะถือบาตรมา แล้วก็จะเปิดบาตรนะคะเมื่อ ท่านมาถึงนะคะ เราก็จะเชิญ ท่านด้วยการเรียกว่านิมนต์นะคะ นิมนต์เจ้าค่ะ นะคะ ท่านก็จะเปิดบาตร ให้เด็กๆใส่อาหารนะคะ อ่า อย่างแรกที่ควรใส่นะคะก็เป็นข้าวนะคะ ใส่ข้าวลงไป ใส่ทุกอย่างนะคะเมื่อท่านรับแล้วท่านก็อาจจะ เอาไปวาง ในถุงย่ามหรือให้กับเด็กวัดถือต่อนะคะ อ่ามีกับข้าวมีขนมเป็นผลไม้ นะคะ แล้วก็น้ำ นะคะ น้ำคนไทยเราศาสนาพุทธก็ถือว่าทำบุญจะต้องมีน้ำเพื่อเกิดชาติหน้าเราจะได้มีน้ำดื่มตลอดนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็เป็น พวงมาลัยนะคะ หรือว่าดอกไม้เพื่อที่เกิดชาติหน้าเราจะได้สวยนะคะหอม ค่ะ อันนี้คือ พิธีกรรมในการใส่บาตรตอนเช้านะคะ เด็กๆนำไปใช้ได้พรุ่งนี้นะคะตื่นแต่เช้า นะคะเพื่อที่ทำการใส่บาตร นะคะเด็กๆไปทดลองทำดูชวนคุณแม่ไปใส่บาตรกันชวนคุณพ่อไปใส่บาตรกันนะคะ เพื่อสืบทอดวัฒนธรรมไทย สืบทอดศาสนาพุทธของเราค่ะ พบกันใหม่นะคะหวังว่าพรุ่งนี้เด็กๆคงจะได้มีโอกาสได้ใส่บาตรได้นำกิจกรรมนี้ไปใช้นะคะ สวัสดีค่ะ